HERDAY วันของเธอ
พี่ฝนอยากจะพาพี่ฝนเนี่ยนะไปดูแลสุขภาพด้วยการหานมอร่อยๆดื่มนะคะ นอกจากจะได้ในเรื่องของสุขภาพแล้ว ยังได้ลุ้นรับโชคด้วย
ใช่แล้วค่ะ คืออยากจะบอกคุณผู้ชมนะคะ ว่าใครที่ชอบดื่มนมไทยเดนมาร์กนะ อย่าเพิ่งทิ้งกล่องนะคะ ส่งมาร่วมสนุกกับกิจกรรมดื่มปั๊บลุ้นรับโชคกับนมไทยเดนมาร์ก UHT ค่ะ ซึ่งทางองค์การส่งเสริมกิจการโคนมแห่งประเทศไทย หรือว่าอสค ผู้ผลิตแล้วก็จัดจำหน่ายนมไทยเดนมาร์ก นมโคแท้ 100% ไม่ผสมนมผงจัดขึ้นค่ะ เพื่อสนับสนุนให้คนไทยหันมาดื่มนมเพิ่มมากขึ้นนะคะ และกล่องนมล่ะค่ะที่สามารถส่งมาร่วมลุ้นรับโชคกันได้นั้นนะคะ ก็จะนำเข้าไปสู่กระบวนการรีไซเคิลเพื่อลดขยะอีกด้วยนะคะโอ้โห
โอ้โห
ดีหลายทอดมากๆเลย
เป็นโครงการที่ดีมากๆนอกจากจะได้สุขภาพแล้วเนี่ยนะคะ
ใช่
ยังรู้รับโชคและที่สำคัญเนี่ยช่วยดูแลโลกด้วยเนาะ
ได้รีไซเคิลด้วย ใช่แล้ว
ถูกต้องแล้วค่ะ กติกาง่ายมากๆเลยนะคะ เพียงคุณผู้ชมเนี่ยนะดื่มนมไทยเดนมาร์ก UHT ชนิดใดรสชาติใดก็ได้ค่ะ หลังจากที่ดื่มเสร็จนะก็นำมาตัดด้านข้างนะคะ ล้างให้สะอาด เช็ดหรือตากให้แห้งนะคะ เขียนชื่อที่อยู่พร้อมเบอร์โทรศัพท์ให้ชัดเจนนะคะ แล้วก็ติดกับกล่องนมให้เรียบร้อยเลยนะจ๊ะ
ค่ะ
ส่งมาตามที่อยู่ที่ขึ้นให้ที่หน้าจอเลยนะคุณผู้ชม ส่งมาที่ 388/49 โครงการชิคดิสทริกซอยรามคำแหง 53 นะคะ ถนนรามคำแหง แขวงพลับพลา เขตวังทองหลาง กรุงเทพมหานคร 10310 นี่อย่าลืมใส่เบอร์โทรด้วยนะคะ 0809047585 ค่ะนี่
ค่ะส่งมาเพื่อลุ้นรางวัลพิเศษทุกสัปดาห์เลยนะคะ แล้วก็ยังมีสิทธิ์ร่วมลุ้นรางวัลใหญ่ทองคำหนัก 10 บาท ในสัปดาห์สุดท้ายอีกด้วยค่ะ เขาจะเริ่มจับรางวัลครั้งแรกวันที่ 9 กรกฎาคมนี้นะคะ แล้วก็หมดเขตรับชิ้นส่วนวันที่ 20 กันยายน 2564 ค่ะ ซึ่งคุณผู้ชมนะคะ สามารถติดตามการจับรางวัล แล้วก็รายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ Facebook ดื่มปั๊บลุ้นรับโชคกับนมไทยเดนมาร์ก ดื่มนมไทยเดนมาร์ก UHT แล้วส่งกันเข้ามาเยอะๆนะคะ ส่งมากยิ่งมีสิทธิ์มากนะคะ